โอ้ไดมอนโอ้ยคนเดียวกันเลย
เออ ยี่ใครไม่สู้วะล่ะ
Look at me ดิ้งดองวะดิ
ดิงดองไอ้อะ
คนไอ้คนไทยปะเนี่ย
เนี่ยก็ก็เปิดประตูเลยครับเนี่ย โอ้ยกูมาเปล่าเลยก็ได้ไอ้เหี้ยอื้อหืออื้อหือ รัดหน้าเลยพี่ รัดหน้าเลยพี่ กูมาเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ยอื้อหือ
Baba Booey.
อืม
เฮ้ย กูมาเปล่าเลยเหี้ยเอ้ยอืม
มาดิ
อืม
ลุมลุม
เอ้ย
เอาเอาเอา
บักฮามึง
ไม่เป็นไรได้สอง
ตรงนั้นไหนเออได้ต่อ
นี่ได้สองพูดจริงไม่โม้พูดจริงไม่โม้
เออเว้ย
ไม่ใช่กูสติน
สแปมอะ เฮ้ยมันยิงไม่โดนวะ ที่มันโปรวะน่ะ
พี่เจโอ้ยพี่เจ เออ
ผิดตัวผิดตัว
โอ้ no
ที่คือเลือดเลือดจะแดงแล้วน่าสแปมเหมือนเดียวเลย
เชื่อละ เชื่อมาเอาแต่กูอย่างเดียวเลยเจเหยียน มา
ไม่โดนนะ
เฮ้ยเอ้า
เออตายหนึ่ง
ตายฟรีเลย โอ้
คอมโบคอมใจไอ้เหี้ย
ไม่สวย
อืม
สวยโอ้ยพี่
เออ ไอ้ไม่ขึ้นมาวะ
โอ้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  จิ้ม
โอ้โหกูบินเลย
จม เกมบินทูอ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบินบินบินทรี
ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเอเทเลยครับ
อ้า
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้ว วัดใจนะตายตายไปเลยนะ
เอ้ยหัวใจสีชมพูไอ้เหี้ย
เพราะสิ่งที่เขาฝันมันเดินไม่ได้ดังใจหวัง แต่ถึงมือไม่พายถ้าไม่เท้าเธอรานะ
เหี้ย
บางทีฉันก็ยังไม่อยู่
ใช่ความเพลงกัน
ไม่มันหน่วยวะเฮ้ย
มันตีมันตีกันเองอะมึงดูดี
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมันเคี่ยวประสานเคี่ยวดิพี่
ๆเอ้ยมึงจะตกแล้ว กูหาจังหวะกันกูสแปมเหมือนเดียวเลยทีเนี้ย
พอเลยฟอนต์ หัวซักถือเจ๊ โอ้โห
โอ้โห ลากยิงเลย
นี่ไงโดนคู่
เฮียเป็นตัว
โอ้
ตายเฮีย แดงแดงแล้วแดงแล้วหนึ่งตัว แต่ว่ามันมันดาบมันดาบหนักอะเด็ทีเดียวตายเลย
โอ้ อ้าว ชีสแปม
เฮียแมตช์แรก มือพากเสียงเอาแล้วกันเลยเฮีย